ฟังธรรมะ ปฏิบัติธรรม การฝึกจิต มีสมถะ และวิปัสสนา สมถะคือทำใจตัวเองให้เกิดความตั้งมั่นขึ้นมา แต่ก่อนไปถึงความตั้งมั่น มาจากความสงบ ปัสสัทธิแปลว่าสงบกาย สงบใจ ก่อนที่จะเป็นสมาธิขึ้นมา จิตที่สงบบ่อยๆเนี่ยสร้างฐานหนาแน่น นะทำให้เกิดเป็นความตั้งมั่นของจิต เราฝึกหัดใหม่ๆ จิตไม่สงบไม่เป็นไร อย่ารำคาญ ให้มีสติทุกเมื่อ ทุกอิริยาบถ ทุกขณะ ทุกสถานที่ ต้องมีสติตลอด สติให้ระลึก ปัจจุบันที่เราทำ หรือจะระลึกที่กรรมฐานก็ได้ นะถ้าเราไม่ต้องยุ่งกับใครอยู่ นิ่งๆคนเดียวเราระลึกกรรมฐาน ที่เราทำแล้วสบาย ถ้าเราต้องวุ่นวายกับสิ่งภายนอก มีกิจการงาน ให้ระลึกรู้นะในสิ่งที่เราทำปัจจุบันนั้น การงานเฉพาะหน้า รู้อิริยาบถ นะมันทำบ่อยๆ ตอนที่ไม่ต้องยุ่งกับใครเสร็จ กิจการงานแล้ว ก็กลับมาเจริญกรรมฐาน ที่เราทำแล้วถูกจริต ที่เรียกว่าถูกจริตคือ เวลาที่เราเผลอ เรารู้ตัวได้เร็ว ใครจะชอบบริกรรมพุทโธก็ได้ นะดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ ตำแหน่งที่เรากำหนดตรงไหนก็ได้ ที่ทำแล้วรู้สึกสบาย นะรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายสบาย อย่าทำให้ตึงเครียด ทำบ่อยๆกรรมฐานนั้น นะที่ไหนก็ได้ นะระลึกบ่อยๆนี่เป็นการสั่งสมกำลังสติของเรา ถ้ากำลังสติไม่พอ จิตจะไม่สงบหรอก นะจิตจะฟุ้งซ่านไป กรรมฐานยุคใหม่นี้เขาไม่เอาความสงบ นะสอนกันรู้เฉยๆจิตไม่มีกำลังก็ไหลไปตามความคิด กว่าจะรู้สึกตัวนะคิดไปหลายเรื่องแล้ว คนภาวนาจะรู้ดี ขนาดเรามีกรรมฐานตลอด สติเผลอมันคิดไป จนเอาไม่อยู่ก็มี นี่ขนาดมีกรรมฐานที่เราบริกรรมตลอด นะพยายามไม่ให้เผลอก็ยังไม่สงบ นะคนที่ปล่อยเฉยๆนะเป็นแค่สติไม่ใช่สมาธิ เป็นแค่สติ นะรู้ความคิดแวบหนึ่งแล้วก็เผลอไป นั่นเป็นแค่สติไม่เรียกว่าจิตตั้งมั่นคนละ ระดับกัน นะแต่คนทั่วๆไปฝึกแค่ระดับนั้นเพราะมันง่าย นะคนกลัวของยาก อยากได้ดีแต่กลัวเหนื่อยกลัวยาก ชอบแบบสบายๆนะของในโลกนี้ นะมีอะไรที่ลงทุนน้อยๆกำไรมหาศาล นะส่วนมากก็ปลอม เราดูทางโลกสิที่หลอกลวงกันนะ ลงทุนนิดหนึ่ง ได้กำไรมหาศาล นะแชร์ลูกโซ่เอ่ยหรืออะไรเอ่ย นะมีของจริงที่ไหนล่ะ นะเราเดินตามพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ทรงมรรคทรงผล นะทุกคนก็ผ่านแบบนี้มานะทำจิตตัวเองให้ตั้งมั่น นะคือมีอารมณ์เดียวในกรรมฐานนั้นจนจิตเด่นดวงขึ้นมา เพราะขณะนั้นสามารถแยกธาตุแยกขันธ์ได้ชัดเจน คนที่เห็นแวบหนึ่งรู้เฉยๆเห็นแวบหนึ่งจิต นะเห็นขนาดเดียวไม่ได้ตั้งมั่นหรอกเป็นแค่สติระลึกได้ขณะหนึ่งแล้วก็เผลอไปอีก ขณะที่เราฝึกใหม่ๆนะอย่ารำคาญความคิด นะทำให้เบาสบายพยายามให้มีสติตลอดเพียงเท่านั้นพอ มีความคิดก็ทิ้งไป ทำแบบสบายอย่าเครียดกลับมาระลึกกรรมฐานที่เราทำ นะมาพักที่วัดที่พักสะดวกสบายนะตรงไหนเดินจงกรมได้เราก็เดิน ตรงไหนที่เรานั่งภาวนาสบายไม่เกลื่อนกลด้วยผู้คนเราก็พยายาม นะนั่งเจริญจิตตภาวนา เมื่อยลุกเมื่อยแล้วก็ไปลุกเดินจงกรม จงกรมเสร็จเมื่อยเราก็มานั่งต่อทำกิจ หรือทำกิจส่วนตัวทำกิจส่วนรวมก็มีสติทุกเมื่อ นะจะกวาดวัดจะทำความสะอาดก็มีสตินี่เราฝึกแบบนี้นะทุกๆนาทีของเราพยายามให้มีสติตลอด เดี๋ยวจิตค่อยๆเกิดความตั้งมั่นขึ้นมา ฝึกใหม่ๆตลอดชีวิตของเรา เรามีสติกี่นาที เราปล่อยเผลอไปด้วยความเคยชินกี่นาที แล้วเราจะทำให้มาสงบระงับตั้งมั่นเพียงเวลาไม่กี่ชั่วโมงจะทำได้ไหม นะเพราะฉะนั้น เทียบกับเราลงทุนน้อยหวังผลมากเกิน เราต้องทำเหตุ แห่งที่มาของสมาธินั่นคือเป็นผู้ที่มีสติตลอด จนสตินั้นไม่ขาดสายเลยรวมเป็นหนึ่งขึ้นมาเป็นความตั้งมั่นที่จิตทั้งสติและสัมปชัญญะความรู้สึกตัว นะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำบ่อยๆเราทำเหตุคือมีสติทุกเมื่อ เมื่อมีสติความคิดปรากฏขึ้นมาถ้าเรามีสติความคิดนั้นก็ดับไป นะเผลอไปมีสติความคิดก็ดับไปเรามีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานนะสติเราต่อเนื่องขึ้นไปความคิดน้อยลงมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานเกิดเป็นความสงบขึ้นมา ขณะแรกๆมีอารมณ์เดียวคือโลกทั้งโลกมีสติเราบริกรรมคำว่าพุทโธเท่านั้น มีสติที่ระลึกรู้ลมหายใจเท่านั้นส่วนอื่นเป็นส่วนเกิน นะไม่ต้องมาคำนึงไม่ต้องให้ความสำคัญ บางทีได้ยินเสียงปล่อยวางเสียงเสียถ้ารู้ว่าไม่มีอันตรายละปล่อยวางไป นะเสียงกระทบเข้ามาปล่อยวางไปกลิ่นกระทบเข้ามาเราก็ปล่อยวางไป สิ่งใดที่กระทบมาปล่อยวางไป ให้จิตมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานบ่อยๆนะจะค่อยๆเกิดความสงบขึ้นมา ขณะที่จิตเกิดความสงบ นะขณะนั้นเขาจะปล่อยวางกรรมฐานที่เราทำลมหายใจค่อยๆน้อยลงน้อยลงเบา จนเหมือนเราไม่ได้หายใจ นะพุทโธเราก็พูดไม่ได้ นะเหมือนเผลอๆไปหรือบางครั้งที่เราตั้งมั่นอยู่ ตั้งใจจะพูดคำว่าพุทโธจากใจพูดไม่ออกและเป็นความว่าง นิ่งว่างไปเลยเนี่ยเริ่มเข้าสู่ความสงบ นะในความสงบสังเกตดู ถ้าสงบเราไปเพ่งความว่างต่อก็ไปสู่อรูปฌานแบบฤาษีชีไพรเข้าฌานที่ลึกๆขึ้นไปนะเราแค่ต้องการหาจิตของเรา เมื่อจิตว่างๆคอยสังเกตดู ในความว่างมีความรู้อยู่ ใครรู้ว่าว่าง นะกลับมาที่ผู้รู้ดวงนี้สิ่งนี้สมมุติเรียกว่าจิตของเรา นะคนเรามายึดตัวนี้แหละ เวลาความทุกข์เกิดก็เกิดที่ตรงนี้ ความคิดปรากฏนะตัวนี้ก็ไปรู้นะมาจากตรงนี้หมดทั้งสิ้นทั้งพงกิเลสก็มาจากตัวนี้แหละ นะหาต้นตอให้เจอความวุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างมาจากตรงนี้เราหาจิตของเราให้เจอ นะจิตที่ยังไม่ได้ปรุงอะไรทั้งสิ้นเป็นแค่ความรู้สักแต่ว่ารู้ ในความสงบนั้นก็เช่นเดียวกันเพราะขณะนั้นเราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเป็นแค่ความรู้สึกหนึ่งปรากฏขึ้นมารู้แค่รู้นะทรงตรงนั้นบ่อยๆนะเรียกเป็นสมาธิจิตที่ตั้งมั่น เมื่อเราถอนจากความสงบถอนจากสมาธิมาเป็นจิตคลายออกมาเริ่มรับรู้สิ่งกระทบภายนอกเริ่มรับรู้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกแต่จิตดวงรู้นี้ยังเด่นอยู่ คนที่เป็นสมาธิก็เป็นกันแบบนี้ นะจิตรู้เด่น ยังรู้ที่ใจตัวเองมีสติสัมปชัญญะไม่ไหลตามอารมณ์ตั้งมั่นเด่นอยู่อย่างนั้นนี่เป็นเรียกว่าสมาธิไม่ใช่เห็นแวบหนึ่งแล้วเผลอไปแวบหนึ่งแล้วเผลอไปนะไม่ได้เรียกว่าตั้งมั่นนะเป็นแค่สติแวบเดียวเท่านั้นเองคนที่เป็นสมาธิฟังจะรู้มันคนละอารมณ์กัน สมาธิที่ตั้งมั่นแบบนี้กายกับจิตเราแยกกัน เราเห็นกายเคลื่อนไหวไปใจก็เป็นคนดู เมื่อใจมีความปรุงแต่งขึ้นมานะจิตดวงรู้นี่ก็เป็นคนดูไม่เข้าไปหลงยึดเข้าไปหลงรวมกับสิ่งเหล่านั้นกายก็เป็นกายไปอาการของจิตความปรุงแต่งความจำสัญญาอารมณ์ ความปรุงแต่งสังขารที่ปรุงออกมาก็เป็นส่วนหนึ่งแยกออกไป จิตดวงรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งเราเห็นชัดนี่เขาเรียกว่าจิตที่ตั้งมั่นเริ่มเห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจเป็นต้นทางแห่งวิปัสสนาหากเราไม่สามารถแยกรูปแยกนามแยกกายแยกจิตได้ยังไม่ใช่วิปัสสนาจริง นะที่เห็นกันทั่วๆไปก็แวบหนึ่งแวบหนึ่งไม่มีกำลังไปทำลายกิเลสหรอกนะอาจจะเปลี่ยนความคิดได้บ้าง กายก็อันหนึ่งนะความคิดก็แวบหนึ่งนะแต่เมื่อเผลอเพราะจิตไม่มีกำลังเข้าไปรวมอีกกายก็เป็นเราความคิดอารมณ์ต่างๆก็เป็นเราแต่ถ้าคนที่เป็นสมาธิเริ่มแยกเราเริ่มเห็น มันไม่ใช่เรามันแยกออกไปได้ นะใช้ปัญญาอีกชั้นหนึ่งเข้าไปเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังอยู่แบบเดิมไม่ได้อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เราถึงเรียกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เป็นภาคปัญญาต่อไปเมื่อปัญญาเข้าใจแจ่มแจ้งเห็นบ่อยๆจิตคลายความยึดมั่นถือมั่นนี่เข้าสู่กระแสพระอริยเจ้านะให้ทุกๆท่าน นะเราดำเนินมาแบบนี้แล้วจิตเรา แค่เกิดความสงบก็มีความร่มเย็น ยิ่งประพฤติปฏิบัติธรรมรู้จักการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนานะมีความกตัญญูมีความเมตตานะจิตเรานะยิ่งดำเนินไปนะไปสู่ความที่เจริญก้าวหน้าในทางธรรมจนวันหนึ่งจิตมีกำลังนะเราทำอยู่ทางโลกมีคุณธรรมแบบนี้เราก็มีความสุขเราใช้จิตที่เราภาวนาแบบนี้มาดำเนินทางธรรมต่อเริ่มเห็นความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสาระแก่นสารอะไรหรอกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้คือชั่วคราวดำรงชีพไปก็ตามหน้าที่เรา มีภาระหน้าที่เราก็ทำไปถึงจุดหนึ่งหมดเราก็ปล่อยวางเสียร่างกายนี้ถึงคราวที่หมดสภาพเราก็ปล่อยวางไม่มีความอาลัยอาวรณ์เพราะเรารู้แต่แรกของนี้เป็นของชั่วคราวนะไม่ใช่เป็นสาระแก่นสารอะไรถ้าเราปล่อยตัวเราได้สิ่งรอบข้างนะไม่มีผลอะไรหรอก นะตัวเราก็ยังไม่ใช่ของเราเลย ของรอบข้างบุตรสามีภรรยาทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายทั้งปวง นะเป็นธรรมชาตินะถึงเวลาเราดูแลดีกันที่สุดถึงเวลาก็ต้องปล่อยวางนะเข้าใจความเป็นจริงจิตดวงนั้นก็จะไม่ทุกข์ร้อนนะเพราะเราเข้าใจความเป็นจริงแต่คนไม่เข้าใจความเป็นจริงก็อยากให้ตามใจอยากตัวเองให้สมปรารถนา ถ้าเราไม่อยากแก่นะ วันหนึ่งแก่มาคนที่ไม่เข้าใจก็ทุกข์ วันหนึ่งถึงคราวตายคนไม่เข้าใจก็ทุกข์แต่คนที่เข้าใจธาตุขันธ์เห็นเป็นเรื่องปกติแล้วกายก็แค่สักแต่ว่าก้อนธาตุรวมตัวกันชั่วคราวรอวันหมดอายุไข อาการนามธรรมก็เช่นเดียวกันชั่วคราวเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปคนไม่เข้าใจก็ไปหลงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เกิดเกิดดับดับตลอดนะความทุกข์ก็เลยเกิดขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจความเป็นจริงก็จะจางคลายความยึดมั่นถือมั่นความทุกข์ในใจค่อยๆลดน้อยลงนี่เป็นการเจริญในทางธรรมนะให้ทุกๆท่านหมั่นทำความเพียรเบื้องต้นก็ให้มีสติทุกเมื่อคนที่จิตไม่ตั้งมั่นก็ทำให้เกิดความสงบขึ้นมาเมื่อจิตเกิดความสงบตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเอาจิตดวงนี้มาเดินต่อปัญญานะทุกๆท่านจะได้มีความเจริญในทางธรรม